เพื่อน วันนี้หญิงแก้ว ยู เค นะคะ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว Ham House นะคะ Ham House นี่ก็จะอยู่ อ่า ติดกับแม่น้ำเทมส์นะคะ ก็อยู่ อยู่ที่อยู่ในแฮมอะค่ะ แต่อยู่ใกล้กับ อ่า อ่า Richmond นะคะ อยู่ด้านระหว่างแฮมกับ Richmond ค่ะ นะคะ จะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่ก็คือบริเวณนะคะ รอบๆด้านนอกนะคะ วางอยู่ด้านโน้นค่ะ ด้านนี้นะคะ ถ้าเราเดินไปทางนี้ก็คือ ถ้าผ่านพุ่มไม้นั้นไปก็จะเป็นแม่น้ำนะคะ นี่ค่ะ จะพาให้เพื่อนๆดูนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงแก้ว ยู เค นะคะ จะพามาเที่ยวที่นี่ค่ะ Ham House นะคะ and Garden ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันข้างในเลยนะคะ มีม้าอยู่ข้างหลังด้วยค่ะ เราไปจ่ายตั๋วกันแล้วค่ะ
Yeah, it does mention, isn't it?
Can I ask you for you? Oh, lovely. Have you been here before?
No.
No problem.
เนาะ
So, um, welcome to Ham, first of all. Um, the gardens are open. They surround the house, so you can go pretty much in either direction from here to access the gardens. Um, there's a map available in the little brown leaflet there, so you can help find your way around. There's also some hand sanitizer in the basket. Um, there is a set of toilets open on that side of the grounds in our shop courtyard. So if you look for the signs for the shop, you'll find the, the loos open on that side. Apart from that, make the most of the sunshine while it lasts. And uh,
อืม
Yeah, I think it should be okay now. Thank you.
yeah, I was gonna say, hopefully it will stay dry for you now.
นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ Ham House ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเป็นบ้านผีสิงอันดับหนึ่งของประเทศนี้นะคะตอนแรกนึกว่าจะได้เข้าข้างใน พอมาถึงข้างในปิดนะคะ เพราะว่าเป็นเพราะโควิดก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ ทำไม ticket มันถูกจังนะคะ ก็ไม่ได้สงสัย ก็คือช่วงนี้ก็คือ Family Ticket ก็จะประมาณ สิบสองปอนด์ห้าสิบนะคะ แล้วก็ อ่า แล้วก็เด็ก อ่า สองปอนด์ห้าสิบค่ะ ถ้าผู้ใหญ่คนเดียวก็ห้าปอนด์นะคะ นี่ค่ะ เขาก็มีประวัติค่อนข้างจะดังนะคะ ข้างในนี้ก็เดี๋ยวถ้าไว้โอกาสหน้าจะพามาดูข้างในนะคะ นี่ค่ะหน้าประตูนะคะ Ham House นะคะ นี่ค่ะ ในด้านข้างมานี่ก็ เป็นเหมือนที่ระเบียงเหมือนที่หลบ หลบฝนนะคะ ถ้าฝนตกค่ะ มีสองข้างค่ะ ก็มีรูปปั้นนะคะ เหมือนสไตล์โรมันค่ะ บ้านนี้ก็สร้างมา อายุเอ่อ seventeenth century นะคะ century ก็ประมาณ สี่ร้อย ปีมาแล้วนะคะ เป็นบ้านที่เก่าแก่มากๆเลยค่ะ นี่นะคะ จะพาดู เป็นอุโมงค์นะคะ แล้วก็ มาที่นี่ค่ะ สวนวาเลน ลาเวนเดอร์นะคะ สวนลาเวนเดอร์ค่ะ อารมณ์แรงค่ะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ สวนลาเวนเดอร์ค่ะ ลมแรง สวนก็สวยค่ะ Come on.
Can I please get a cat?
อันนี้คือด้านหลังของ Ham House นะคะ เดินไปนู่นก็จะเป็นสวนอีกด้านหนึ่งค่ะ ก็คงจะมีอย่างอื่นอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ลาเวนเดอร์ค่ะ หอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมของดอกลาเวนเดอร์นะคะ นี่บริเวณสวนนะคะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ นี่เราก็เดินมาด้านนี้นะคะ เพื่อที่นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเป็นคาเฟ่นะคะ นี่ก็คือดอกไม้ต่างๆ สวยค่ะ นี่ก็คือสวนสไตล์สไตล์อังกฤษนะคะ อันนี้ก็ดอกเดซี่นะคะ ดอกเดซี่จะมีหลายพันธุ์นะคะ สีขาว อันนี้ สีเหลือง ขาวเหลือง และอันนี้น่าจะเป็น อันนี้เขาเรียก cloud daisy ค่ะ สีเหลือง นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ต้นแอปเปิลนะคะ
I don't think I've once seen it have a bog. Or, yeah.
เดิน เดินพาชมสวนดอกไม้ค่ะ ดอกกุหลาบ สวยมากค่ะ นี่ก็ดอกสวนผสมนะคะ อันนี้ก็สไตล์อังกฤษค่ะ ก็จะปลูกดอกไม้หลายๆสี นะคะ ผสมรวมกันค่ะ สวยค่ะ
Bees are nice, but wasps are just horrible.
Joking. Would it be soon? I hate
ลาเวนเดอร์ค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ อ่า นี่คือด้านข้างนะคะ ไปทางนี้ก็เป็นการ์เด้นค่ะ ถ้าไปด้านนี้ก็คือเดินทะลุออกไปข้างหน้านะคะ ถ้าเป็นบ้านสมัยก่อน ถ้าเป็นด้านข้างอย่างนี้ก็สำหรับคนใช้นะคะ พวกทำงานบ้านค่ะ เขาจะเดินเข้ามานะคะ เขาจะไม่ให้เข้าประตูหน้านะคะ เขาจะให้เข้าประตูหลังหรือก็ประตูด้านข้างนะคะ อันนี้น่าจะเป็นประตูทางเข้าของคนใช้ คนทำสวนอะไรนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนั้นน่าจะเป็นที่อยู่อะไรสักอย่าง อันนี้ก็คือ Garden Room ค่ะอันนี้ข้างหลังวังนะคะ แล้วเขาก็เดินมานี่ก็เขาจะทำเป็นช่องๆ อย่างนี้ค่ะ เป็นสวนการ์เด้น ช่วงนี้จะไม่มีดอกไม้ค่ะ แต่เขาจะทำ อันนี้จะเป็นประตู ประตูหลังนะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไปทำมาเริ่มจะงง แต่คิดว่าน่าจะเป็นข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็กลับมาที่สวนคืนนะคะ กลับมาข้างหลังนี่ค่ะเพื่อนๆ อยากให้เห็นดอกนี้ค่ะ ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกใหญ่เหมือนดอกทานตะวันเลยค่ะ แต่เป็นสีม่วง แปลกดีค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นเชอรี่อยู่นะคะ แต่พยายามจะซูมให้ดู ซูมไม่ได้นะคะ ต้นเออเห็นได้แล้วค่ะ นั่นเชอรี่นะคะ เชอรี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ Ham House จากด้านหลังนะคะ Ham House นี่เขาก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยค่ะ เรื่องอ่าไอเรื่องภาพวาดนะคะ พวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ เขาสะสมนะคะ แล้วก็คนก็จะรู้รู้จักไปแทบจะทั่วโลกเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดังของ Ham House นี่นะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือเรื่องไอเกี่ยวกับอะไรนะอ่าเขาบอกว่า The Haunted House in Britain นะคะ ก็คืออะไรนะคะ บ้านผีสิง คือบ้านนี้น่ากลัวนะคะ มีมีเขาบอกว่ามีผีสิงนะคะ เขาบอกว่าไอ้คนที่มาเยี่ยมชมนะคะ เขา report มาว่าเขาได้กลิ่นไอ้ยานะคะ ยายาสูบนะคะ เพราะว่าเจ้าของอ่ะเขาชอบสูบอ่ายาสูบที่เป็นไพนะคะ เวลาเขาหลังจากเขาทานอาหารเสร็จนะคะ แล้วเขาก็บอกเขาจะได้กลิ่นกลิ่นของไอ้ยาสูบตัวนั้นนะคะ แล้วก็มีเขาบอกว่าเป็นอะไรเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ เป็นบ้านผีสิงอันดับหนึ่งของประเทศนี้เลยค่ะบริเตนเลยนะคะ ก็ยังไงไม่รู้แต่เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ถ้ารอให้เขาเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในนะคะ ช่วงนี้เขาปิดโควิดค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจริงไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอาทิตย์หน้าแต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงแก้วด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปใหม่ๆ หาอะไรใหม่ๆ มาให้ดูนะคะ จะพาเที่ยวพาชมสถานที่ใน ยู เค นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Can we get a cat? I actually beg, mummy. But I actually beg.
Okay. How to see everyone? Wait, wait, wait.
I want my ice cream.
Yeah, yeah, come on.
Come on.
Okay.
Priorities. Come on. You are.
นี่นะคะ Ham House ด้านหน้านะคะ แล้วก็ถ้ามาด้านนี้ ด้านทางนู้นก็คือ Richmond นะคะและนี่คือแม่น้ำเทมส์นะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่ะ ก็คือ Twickenham นะคะเซนต์มาร์กาเร็ตนะคะ playground อยู่ทางนี้ค่ะ
Like, sorry, after G C S E, like, like.